สนับสนุนโดย อาร์ ซี เอส เอช พี ไอ Thailand สยาม tamiya ไทยแลนด์ สร้างมุมมองใหม่ๆ สู่มุมมองที่แตกต่างด้วยกล้องโกโปร กลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือทีม อาร์ ซี Pro
ชวบมาแล้วฮะกับอีกช่วงหนึ่งนะฮะกับ episode drift นะฮะช่วงนี้ผมจะที่บอกฮะจะพามาที่สนามรถ drift ฮะแถวพระรามสองฮะตอนนี้ผมอยู่ต้นๆถนนของถนนพระรามสองนะฮะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลบางปะกอกเก้านะฮะตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่สนามเอ่อ TRC นะฮะ Turbo Hobby จะเข้าไปดูนะว่าที่เนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถ drift Mini four wheel drive แต่ช่วง episode drift นะฮะของที่มีรถ drift มีอะไรกันบ้าง และคนที่นี่เขาเล่นอะไรกัน แล้วที่สำคัญที่นี่ความสนุกจะเป็นยังไงกับสนาม TRC นะฮะ ตามผมเข้าไปดูเลยฮะเข้ามาข้างใน TRC แล้วฮะ เจอ อ้าวมาเดียว
อืมสวัสดีครับพี่โอ้โหยสีบายดีนะครับ
แอบโอ้โห สวัสด โอ้โห เสียงมึงหล่อเหลือเกิน
โอ้ แน่นอนครับพี่
อ้าว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าครับพี่
โอเค
ครับ
TRC วันนี้เรามาถึงที่นี่เลย
ครับผม
ก็อยู่ก็ถือว่าไม่ไกล
ใช่ครับไม่ไกลครับติดทางด่วนครับ
เท่าไหร่ ติดทางด่วน
ใกล้ๆเลยครับทางด่วนที่ไหนมีทางด่วนนี่มาได้ทุกที่ครับ ครับพี่
โอเค ได้เลย TRC ที่นี่ก็อย่างที่บอกคือวันนี้เราจะพาเขาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูสนามรถ
ครับ
drift
ครับผม
แล้วก็นอกจาก drift นี่มีอะไรบ้างที่นี่มาเนี่ยบอกหน่อย
อ่าอันนี้มี Mini four wheel ครับนี่กำลังฮิตเลยครับ
รถราง
รถรางครับผม
ไอ้ยะ
Let and go ครับแมกนัมไปเลยครับนี่ครับโอ้โหกำลังฮิตเลยครับช่วงนี้
อ๋อ แล้วสนามรถ drift ด้วย
อ่าสนามรถ drift นี่ก็เป็นแบบว่าหลักเลยครับ main หลักเราอ่าใช่ครับผม
main หลักของเราใช่ไหมฮะ ก็คือว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นสนามเป็น shop ย่อยของเอ่อ
อ่า
Turbo Hobby
ของอ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ก็คือแยกจากสะพานเหล็กมานี่เลยพระรามสองใครอยู่แถวพระรามสองคือไม่ต้องไปสะพานเหล็ก
ดังและแยกวงว่าง่าย
อ่าเฮ้ยวงเดียวกันพี่อ่า
อ๋อ โอเค
แยกล่างแยกล่าง
โอเค TRC
ครับครับผม
มีสินค้าอะไรมั่งนอกเหนือจากสนามรถ drift แล้วเนี่ย
ก็ถ้าสินค้านอกจากรถ drift ก็จะมีอ่าเป็นพวก Mini four wheel
อ๋อ
ครับผมก็คือจะมีอยู่สองอย่างนี้หลักๆอ่า
หลักๆเลย
ใช่ครับผม
อ้าว แล้ว main หลักของเราเนี่ย อย่างตรงว่ารถ drift
ครับผม
ที่เรามาคุยกันในเทปนี้ก็คือว่าเป็นรถ drift เนี่ย
ครับ
Product หลักๆ อย่างที่บอกนะ แยกออกไปเลยแต่ของของรถ drift เนี่ย สินค้าส่วนใหญ่ product จะเป็นอะไร
ก็อ่าที่เนี่ยจะเป็นอ่าตัวแทนจำหน่ายของอ่าสามซิ่งครับ
สามซิ่ง
ก็คือสามเลสซิ่ง
สาม Racing
อ่า ครับผมสามเลสซิ่งก็จะถ้าเป็นรถ
อ๋อ
drift ก็เป็นอ่าซากุระ ดี สาม
อ๋อ
อ่าที่จะฮิตเล่นกันมากครับเล่นกันทั้งสนามครับเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับรุ่นนี้สุดยอดครับ
อ๋อ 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 อ๋อ
นี่ครับอ่า
นี่เสกมาเลย
นี่ครับนี่อันนี้อันนี้เด็กเด็กที่ร้านครับอ่าเด็กที่ร้านเอามาให้นะครับผม
อ๋อเด็กที่ร้าน เด็กที่ร้าน โอเคมีกี่รุ่นไหนมาเดี๋ยวบอกหน่อยดิ
อ่า ก็อ่าถ้าซากุระ ดี สามเนี่ยจะมีรุ่นเดียวแต่ว่ามันจะมี
อ๋อคือชื่อมันเป็น ดีสาม
อ่าใช่ครับก็คือออกมาเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกอ่าพลาสติกทั้งคันทีเนี้ยอยากทำไงให้มันโปรขึ้นโปรขึ้นเราก็ต้องใส่อลู
อืม อืม
อลูเท่านั้นถึงจะใช่ครับ
อาลู ต้องทำเสียทำปากงี้ได้ป่ะอ๋อ
อลูใช่ครับมันจะเฟี้ยวครับอ่าใช่ฮะ
อาลู อ่า
นั่นแหละพออลูเต็มลำปุ๊บเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพจ
อ๋อ
อ่าให้มันดูแบบซิ่งขึ้นหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่หงายท้องให้ดูเลย
อ่าใช่ครับอันนี้ก็จะแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดสมมติว่ารถ standard standard เนี่ย
ครับ
เป็นพลาสติก
ครับผม
ก็วิ่งได้
โอ้วิ่งได้ครับโอ้โหคว้าแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนครับพี่อยากจะคุย
อืม นี่แม่งไม่ค่อยจะโม้เลย
นะครับคนอื่นนะครับ
โอเค โอเค ก็คือมีรถเอ่อรถ drift ซากุระ
อ่าใช่ครับ
ดีสาม
ครับผม
ใช่ไหมฮะก็เป็นระบบอะไร
อ่าระบบอ่า counter steer ครับ ซี เอส อ่าก็คือจะเป็นมาจากโรงงานอ่าแต่เดี๋ยวนี้อ่า
อ๋อ อืม
ซี เอส เนี่ยผมเริ่มจำไม่ได้นะครับว่ามันคืออะไรครับเพราะเล่นแต่อาร์
นี่
ดับเบิลยู ดี นี่
ขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับอ่าใช่ครับผม
มันเป็นแนวใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับมันเฟี้ยวฟ้าวมากเลยครับ
โอ้โห มันเฟี้ยวฟ้าว
โคตรชอบเลยครับพี่โอ้โห
<laughs> แล้วนอกเหนือจากรถตัวรถแล้วแหละที่นี่มีอะไรขายอีก
ครับผม อ่าก็รถล้อ body ทุกอย่างครับทุกอย่างครบครับเรียกเรียกได้ว่ามาที่เดียวจบ
มีครบ มาตัวเปล่าก็ได้
อ่าเอาง่ายๆครับพี่สมมุติพี่มาถึงนี่ปุ๊บอะไรไม่มีเดี๋ยวผมโทรกิ้งเดียวตอนเย็นของมาเลยจากสะพานเหล็กพี่ไม่ต้องวิ่งไปใช่ครับผม
เล่นได้เลย โอ้โห
อ่า
Delivery
Delivery เลยครับผม
โอ้โห
ไม่ต้องไปเลยนี่สั่งมาเรา
speed มีไหม
มีครับผม
servo มีไหม
มีครับครบครับโอ้โหนี่ครับเต็มแผง
นี่โห มันโชว์ของน่าดูเว้ย
นี่ อ่า servo อะไรมีหมดยี่ห้ออะไร speed ไหนอะไรแบตเบิร์ดมีหมดครับครบนี่
สายไฟมีไหม
สายไฟมีครับผมอยู่ด้านในอ่า
แบตเตอรี่มีไหม
มีหมดครับผม
โอ้โห มันมีทุกอย่างเว้ย
อ่า ได้ครับ
ก็สนามนี้เปิดมานานยังมาเดี๋ยว
อ่าที่นี่นะครับก็จะเปิดมาประมาณสองปีแล้วครับอ่าแต่ที่เปิดอ่าแบบว่าจริงจังแบบใหญ่ๆเป็นแบบ
อืม
full option นะครับอ่าก็คือ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยที่เนี่ย
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยปีแรกครับอ่านี้เพิ่งเพิ่งครบประมาณปีหนึ่ง
การตอบรับเป็นไงดีไหม
ก็ก็ดีครับเพราะว่าคนแถวนี้ก็เล่นเยอะครับอ่า
อืม ก็คือมันเป็นอีกโซนหนึ่งของคนแถวนี้
คือ อ่าใช่ครับก็คือจะเป็นสนามแรกๆในในฝั่งกรุงเทพฝั่งธนอ่าที่ที่เปิดแล้วก็จะมีอ่ากลุ่มลูกค้าที่แบบว่าอยู่ฝั่งธนเนี่ยครับเขาแบบอ่าไปเล่นอย่างสมมติ
ใช่ไหม อืม
อาร์ ซี City เขาก็ไกลบ้านไปหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอ่าแถวนี้ดีกว่า
อืม อืม
ประมาณนั้นอะไรก็มีครบเหมือนกันอ่า
อืม จะไปไกลทำไม
อ่าใช่ครับผม
โอ้โหนี่ฮะนอกเหนือจากนี้ก็อย่างที่บอกคืออ c เซสซอรี่ของซิ่งก็มี
ของซิ่งก็มีครับพี่เอาซิ่งขนาดไหนแบบวิ่งไปดาวอังคารเลยก็ได้นะครับพี่
พอพอพอแหมจะไกลก็คือมีทุกอย่างเลย
อ่า ครับผม
body
อ่า
ทุกอย่างมีหมด
อ่าครอบคลุมครับมีช่างด้วยครับ
เล่นไม่เป็นก็มีคนทำให้
มีมีคนทำให้ครับ
โอ้โห
วิ่งไม่ได้มีคนสอนอีก
นั่น
โอ้โหแบบครบอ่ะคือมาที่นี่พี่แบบได้ทั้งรถเล่นเป็นด้วยโอ้โหไงมีข้าวกินด้วยอ่า
ที่ไหน คิว ร้านข้างๆฮะ
ใช่ครับราคาครับไม่ไม่เกี่ยวกับผม
โอเคก็คือ TRC เนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าเวลาเปิดนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับผม
เออ
อย่าดูป้ายนะครับอันนี้หลอกลวงครับอ่าเปิดเที่ยงนะครับ เปิดเที่ยงนะครับแต่ความจริงแล้วอาจจะบ่ายครับเพราะว่าตื่นสายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไงเที่ยงเนี่ยเปิดแน่นอนครับผมส่วนเวลาปิดเนี่ยอ่าที่นี่จะ ไม่เป็นเวลาเวลานะครับ
อ้าว
ก็คือเห็นพระเดินบิณฑบาตเมื่อไหร่นั่นแหละครับก็คือใกล้เวลาปิดแล้ว
ก็คือว่าตามใจลูกค้าว่าง่ายๆเออ
ใช่ครับพี่นั่งเล่นตั้งแต่เที่ยงครับเที่ยงวันยันเที่ยงวันอีกวันหนึ่งก็พี่ก็แล้วแต่พี่ครับ
อยู่ได้ก็อยู่ไป
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ไปครับพี่
อื
อ่า มีของนี่จะของหายอะไรปุ๊บเรามีกล้องวงจรปิดอ่า
ม อ่า
safety เรียบร้อยอย่างดีครับลูกค้านี่อ่า
ระบบ safety ก็คือมีห้องน้ำห้องท่าให้ครบ
อ่า Wi-Fi ฟรีด้วยครับนี่มี
ไอ้ยะ
Wi-Fi ฟรีด้วยนี่พา
แหม
พาแฟนมาอ่าสมัยสมัยก่อนแบบว่าอ่าพาแฟนมาเล่นนี่ลงไม่ไปอ่ะตัวเองเออเราจะเล่นเน็ตอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแต่นี่เฮ้ยมี
อ่า
Wi-Fi เอ้ยมาเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นเน็ตฟรีอ่ะอ่า
อ๋อ มาเฝ้าแฟนว่าง่าย
อ่าประมาณนั้นครับพี่ใช่ครับอ่าแล้ว
มีเน็ตให้เล่น แฟนก็เล่นรถบัสครับไป
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมีอย่างนี้จริงๆนะครับนี่คือ คือแบบว่าใช่อะครับอืม
อืม
เลยแบบว่ามีสาวๆมาที่นี่เยอะเหมือนกันอ่า
อันแน่
นี่
โอเคก็คือเดี๋ยวเราเดินไปดูสินค้าดีกว่าว่าในเนี้ยมีอะไรกันบ้างไปมาเดี๋ยว
ครับ ได้ครับผม อย่างนี้เลยครับ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยแผงแรกคันนี้อะไรมาเดียว
ครับผม อันนี้เป็นพวกอ่าอุปกรณ์แบบว่าจิปาถะนะครับ
นี่
ก็คือจะเป็นพวกอ่าของซิ่งนะครับอะไรซ่อมบำรุงอ่าทุกอย่างครับกิ๊บล็อกไฟตั้งแต่อ่าแต่งสวยนะครับก็จะเป็นพวกอ่า ไล่ตั้งแต่ น็อตล้อสปริงนะครับแล้วก็พวกไฟ ไฟรถนะครับชักเลี้ยวสติกเกอร์ลูกปืน
โอ้ยลูกปงลูกปืนอะไรนี่มีหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ติ๊กกงติ๊กเกอร์มีหมดเลยไม่เดียว
ใช่ครับผม
ก็ของซิ่งทุกอย่างที่ใครอยากจะมีอะไรก็ใส่กันเข้าไป
ก็ อ่า ใช่ครับคือพวกนี้จะเป็นอ่าเป็นเรียกว่า accessory
นี่
อ่าก็คือจะมี
สะกดอีกทีดิ
accessory อ่า
นี่
ผมเรียนอ่าจบอังกฤษมาจาก อ่าพม่านะครับอืมแถวชายแดน
อังกฤษพม่า
นะฮะ
เฮ้ย โอเคก็คือนี่นี่เป็นแผงหนึ่งเราไปดู
ครับผม ใช่ครับ
นี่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 
ก็อันนี้ก็เป็นทางด้านนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ
อันนี้ก็เป็นล้อใช่ไหม
อ่าล้อล้วนๆเลยนะครับแต่อย่าล้อกันบ่อยนะครับเดี๋ยวโกรธนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ แตวครับอย่าลืมทำเสียงแตวนะครับอ่า
ไปไม่ถูกเลยฮะแต้วโอเค
ครับผม
ก็คือมีทุกยี่ห้อเลยว่าง่าย
อ่าใช่ครับตั้งแต่ญี่ปุ่นนะครับมาครับไทยจีนพม่าไม่มีครับพม่าไม่มีไม่ได้ทำนะครับผมอ่าแต่อันนี้เราจะเน้นเป็นแบรนด์ที่อ่าอย่างถ้าเป็นเป็นแบรนด์ของไทยเราก็จะมี
อืม
เอส อาร์ Racing อันนี้
อืม
วี ไอ พี อ่า
นำเสนอเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่อ่า อ่าเป็นของไทยนะครับ
อ่า อ๋อ เอส อาร์ นี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็คืออย่างของไทยก็จะมีแบบหลายยี่ห้อแต่คือทางทางเราจะเน้นเป็นทางแบรนด์นี้มากกว่า
อื
อ่าครับผมครับ
ม ก็คือว่าแล้วก็มี
ครับผม
ล้ออลูมิเนียมใช่ไหม
ล้ออลูมิเนียมล้อแบบจีนปกติแล้วก็ว่ามาทางนี้ก็เป็นโซนญี่ปุ่นไฮโซหน่อยอ่า
อ๋อของดีหน่อยของแพงหน่อยของแพง
ถ้าไฮอ่าไฮไฮโซหน่อยก็อยู่แผงนี้อ่าครับ
อืมก็มีในร้านเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะไม่ว่าเป็น body เองก็ดีใช่ไหมฮะแล้วก็มีโซนอีก
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย
อ่า เป็นพวก mini four wheel ใช่ครับผม
mini four wheel drive ใช่ไหม ก็จะเป็นรถรางตอนนี้กำลังฮิตกันเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็รถรางก็แบ่งเป็นหลายประเภทอีก
ก็หลายประเภทครับโอ้โหแยกยิบๆครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ก็คือว่าในในนี้เรามีสนามด้วยสนามรถรางด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับผมทั้งสนามรถรางแล้วคน train คนสอนมีหมดครับ
อ๋อ
อ่าคือมาที่นี่แบบคือเป็นเด็กๆมามากับพ่อแม่ไม่รู้ก็เราสอนได้อ่าใช่ครับผม
ให้คำแนะนำกับเด็กๆได้ก็คือพ่อแม่เขามาฝากเราได้ไว้ง่าย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมาอยู่ทั้งวันคือไม่เสียหาย
ครับ ไว้ใจได้เลยครับผมคนดี
อ่า
ครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าสนามรถ
ได้ครับผม
drift เนี่ย
ใช่ครับ
TRC เขาบอกว่าเด็ดๆเนี่ยเด็ดแค่ไหน
ได้พี่
สนามสเกลหรือเปล่า
โอ้สเกลแน่นอนครับพี่
อ๋อ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวไปดูสนาม TRC ว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันฮะสักครู่เดียวครับ
ขอขอบคุณนิตยสาร อาร์ ซี Car อาร์ ซี Racing อาร์ ซี Flying อาร์ ซี ไทย ดอท เน็ต เว็บไซต์ผู้ชอบ อาร์ ซี ทุกประเภท วี อาร์ ซี Station และสนามวิทยุบังคับทางฝุ่น K-Speed สนามหลวงสอง รถยนต์วอลโว่